พระนางกราบทูลขอบรรพชาเมื่อไม่สำเร็จจึงตัดสินพระทัยปรงพระเกศา ห่มผ้ากาสาวพัสติดตามไปกรุงเวสาลี ในลำดับนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีจึงเสด็จออกไปสู่สำนักพระชินสีถวายนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระศาสดาสตรีนี้จะบวชในพระพุทธศาสนาได้หรือประการใด จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ดูกระโคตมีท่านจงอย่าได้ชอบใจในบรรพชา อันมาตุคามนี้จะบวชในพระพุทธศาสนาไม่สมควร และพระมหาประชาบดีกราบทูลถึง3 ครั้ง ก็ตรัสห้าม มิได้ทรงอนุญาต พระมาตุจฉาก็ทรงโทมนัสจนพระเนตรนองไปด้วยพระอสุชน ถวายอภิวาทพระทศพลกระทำประทักษิณแล้ว ก็เสด็จคืนเข้าพระราชนิเวศ Somdet พระโลกเชษฐ์ทรงสถิตณกรุงกบิลพัสโดยสมควรแก่สำราญพระพุทธอัธยาศัย แล้วก็เสด็จไปสู่เมืองเวสาลี สถิตที่กุฏคารศาลาในป่ามหาวันสถาน ลำดับนั้นพระมหาประชาบดี มีพระกมลสันดานยินดีที่จะบรรพชา จึงปรงพระเกศานุ่งห่มผ้ากาสาวพัส กับทั้งนางกษัตริย์สักยราชวงศ์เป็นอันมาก ก็เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสมหานคร บทจรด้วยพระบาทไปตามพระโลกนาถ ถึงเมืองเวสาลี เสด็จสู่ที่คูตคารศาลาอรัญญิกาวาส มีพระบาทชอกช้ำไปด้วยหนามตามพนัสนมัคคา พระสิริรกายาก็อาเกียนไปด้วยธุลี มีพระเนตรนองไปด้วยชนใน ไหลอาบพระพักมณฑล พระกมลหมองไหม้ไปด้วยทุกขโทมนัส เสด็จไปหยุดยืนอยู่นอกทวารกุตคารศาลา ได้ท่านพระอานนท์ช่วยกราบทูล ตรัสยื่นเงื่อนไขถ้ารับครุธรรม8ข้อได้ก็บวชได้ ขณะนั้นพระอานนท์ได้ทัศนาเห็นจึงออกไปไต่ถาม พระมหาประชาบดีก็บอกความที่พระสุคตมิได้ทรงอนุญาตให้บรรพชา พระอานนท์จึงว่าให้ยับยั้งอยู่สักครู่หนึ่งในที่นี้ อาตมาจะเข้าไปทูลขออนุญาตพระชินสีให้โปรดประทานอุปสมบทให้แก่มาตุคามให้จงได้ แล้ว ผู้เป็นเจ้าก็เข้าไปกราบทูลว่า บัดนี้พระมหาประชาบดีมาตุจฉาเสด็จตามพระพุทธองค์มาถึงที่นี่ มีพระกายินทรีย์เศร้าหมองเสวยทุกข์โทมนัส ด้วยมิได้ตรัสอนุญาตให้บรรพชา ขอจงทรงพระกรุณาโปรดประทานอุปสมบทแก่พระมาตุจฉา ในกาลบัดนี้ จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสห้ามเหมือนในหนหลัง และพระอานนท์ก็ทูลวิงวอนถึง3 ครั้ง ก็ไม่ทรงอนุญาตให้พระมาตุจฉาบรรพชา ผู้เป็นเจ้าจึงกราบทูลพระศาสดาสืบไปว่า ภิวสตรีได้บรรพชาในพุทธศาสนาอาจกระทำให้แจ้งซึ่งพระโสดา พระสกทาคา พระอนาคา และพระอรหัตผล ได้หรือประการใด จึงตรัสบอกว่า อาจกระทำให้แจ้งได้ซึ่งมรรคสี่ผลสี่ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผิฉะนั้นควรจะทรงอนุญาตอนุเคราะห์แก่พระมหาประชาบดี โปรดประทานบรรพชา ด้วยเหตุพระมาตุจฉามีคุณอุปการะ ได้อภิบาลบำรุงเลี้ยงพระพุทธองค์มา ตั้งแต่พระพุทธมารดาทิวงคต ได้ให้เสวยขีรธารารส มาตั้งแต่พระเยาว์ตราบเท่าจนทรงพระเจริญ ควรจะสงเคราะห์ให้สมความปรารถนา จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ดูกระอานนท์ ภิวโคตมีอาจรับประพฤติในอัฏฐครุธรรม8ได้ ตถาคตก็จะอนุญาต ได้ให้เป็นภิกษุณีอุปสมบทกรรมด้วยอัฏฐครุธรรมนั้น ครุธรรมธรรมอันหนัก8ประการ และครุธรรมเป็น Pathom คือภิกษุณีแม้ถึงบรรพชาได้จน100 วัสสาก็ดี พึงให้กระทำอัญชลีเคารพนอบนบแก่ภิกษุ อันอุปสมบทในวันเดียวนั้นประการหนึ่ง และครุธรรมเป็นคำรบสอง คือภิกษุณีอย่าได้อยู่เข้าพรรษาในอาวาสที่มีภิกษุนั้นประการหนึ่ง และครุธรรมที่เป็นคำรบสาม คือภิกษุณีพึงปรารถนาซึ่งธรรมสองประการ คือถามซึ่งอุโบสถกรรม และไปรับโอวาทแต่สำนักแห่งภิกษุสงฆ์จงทุกๆกึ่งเดือนนั้นประการหนึ่ง และครุธรรมเป็นคำรบสี่ คือภิกษุณีมีวัสสาอันอยู่แล้ว ถึงเมื่อวันจะออกพรรษาจงปวารณาในที่อันพร้อมด้วยอุภโตสงฆ์นั้นประการหนึ่ง และครุธรรมคำรบห้า คือว่าภิกษุณีเบื้องว่า ต้องอาบัติสังฆาทิเศษไปอยู่ปริวาสกรรม ก็พึงประพฤติซึ่งปักขมานัต ในสำนักอุภโตสงฆ์ คืออยู่มานัตถึงกึ่งเดือนนั้นประการหนึ่ง และครุธรรมเป็นคำรบหก คือภิกษุณีอุปสมบทในสำนักอุภโตสงฆ์ พึงสมาทานซึ่งปฏิบัติในธรรมหกประการ คือเว้นจากปาณาติบาตตราบเท่าถึงวิกาลโพธเป็นต้น มิได้ล่วงเสีย และศึกษาให้รู้วัตตปฏิบัติต่างๆสิ้นการถึงสองวัสสานั้นประการหนึ่ง และครุธรรมคำรบเจ็ด คือภิกษุณีอย่าพึงกล่าว อักโกสกถา คืออย่าด่าบริพาทด้วยเหตุอันหนึ่งแก่ภิกษุนั้นประการหนึ่ง และครุธรรมเป็นคำรบแปด คือภิกษุณีตั้งแต่วันบรรพชาเป็นต้นพึงสดับโอวาทแห่งภิกษุอันกล่าวซึ่งธรรมกถา สั่งสอนฝ่ายเดียว ห้ามอย่าให้ภิกษุณีให้โอวาทสั่งสอนแก่ภิกษุนั้นประการหนึ่ง สิริเป็นครุธรรม8ประการดังพรรณนามาชนี้ ให้ภิกษุณีพึงบูชาคารวะนับถือปฏิบัติ อย่าได้ล่วงละเสีย จนตราบเท่าสิ้นชีวิต ดูกระอานนท์ ภิวะพระมหาประชาบดีโคตมีรับซึ่งครุธรรมทั้ง8จะยอมปฏิบัติได้ ตถาคตก็อนุญาตให้เป็นภิกษุณี อุปสมบทกรรมแก่มหาประชาบดีโคตมี ด้วยอัฏฐครุธรรมนั้น ทรงยินดีรับครุธรรม8เป็นภิกษุณี พร้อมด้วยเจ้าหญิงสักยะอีก500พระองค์ ลำดับนั้น พระอานนทเถระเจ้าก็เรียนธรรมทั้ง8ในสำนักบรมครู แล้วออกมาสู่สถิตแห่งพระมหาประชาบดี จึงแจ้งเหตุตามกระแสพระพุทธฎีกาตรัสสั่ง แล้วบอกซึ่งอัฏฐครุธรรมทั้ง8นั้น แก่พระมหาประชาบดี พระมหาประชาบดีก็รับพุทโธวาท มีพระทัยประสาท เลื่อมใสสมนัตแก่พระอานนท์ว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ามีความยินดี ดุจบุรุษอันได้อาบน้ำชำระเกล้า แล้วได้ซึ่ง คันธปุพชาติคือ ดอกอุบลและดอกมะลิก็ดีแล้วก็ถือเอาด้วยหัตถ์ทั้งสองแล้วตั้งไว้เหนือศีรษะ อันนี้แลมีอุปมาฉันใด เหมือนด้วยข้าพเจ้าอันรับซึ่งครุธรรม8อันเป็นพุทโธวาทโดยเคารพ จะน้อมนบนับถือปฏิบัติมิได้ล่วงละเสียจนตราบเท่าสิ้นชีวิต ก็มีอุปมาดังนั้น พระอานนทเถระเจ้าได้สดับก็กลับเข้าไปเฝ้าพระสัพพัญญู กราบทูลตามถ้อยคำพระมหาประชาบดี พระชินสีก็โปรดประทานอุปสมบทบรรพชาให้ แก่พระมาตุจฉา กับทั้งนางขัตติยกัญญาสักยราชวงศ์ ทั้ง500องค์เป็นภิกษุณีสงฆ์ ด้วยอัฏฐครุธรรมนั้นด้วยกันทั้งสิ้น สถิตอยู่ในกุดาคารศาลาอรัญญิกาวาสวิหารนั้น ครั้นออกพระวัสสาปวารณาแล้ว พระบรมครูก็จะเสด็จด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้ง500ออกจากเมืองเวสาลีไป สู่เมืองสาวัตถี ทรงสถิตณพระเชตวัน พระเจ้ามหานามะเป็นพระเจ้าแผ่นดินสักยะ พระนางพิมพาออกบวชเป็นภิกษุณีแล้วถึงความเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายข้างกรุงกบิลพัสการเมื่อพระมหาประชาบดีเสด็จออกบรรพชาแล้ว ชนทั้งหลายมีอมาตย์และราชปุโรหิตเป็นต้น จึงประชุมปรึกษากันว่า ธรรมดาพระนครไม่มีบรมกษัตริย์ ราชสมบัติก็จะมิได้ตั้งมั่นอยู่ได้ จึงพร้อมกันกระทำราชพิธีราชาภิเษก ยกมหานามะสักยราชซึ่งเป็นพระเชษฐโอรสแห่ง พระยาอมิตโตธนะมหาราช ขึ้นเสวยมหายสวาริยสมบัติสืบสันตติวงศ์ ดำรงพิภพกรุงกบิลพัสโดยขัตติยราชประเพณี ส่วนพระยโสธราราชเทวีชนนีพระราหุล ก็ทรงพระโสกาดูลภาพจินตนาการว่า ดังอาตมาปริวิตก อันธรรมดาว่าราชสมบัตินี้ย่อมถึงซึ่งวิจละจลาการหวั่นไหว มิได้เที่ยงว่าผู้ใดจะเป็นเจ้าของ คารวนาดุจยางแห่งขมิ้น ย่อมจะพลันสิ้นสีมิได้ติดอยู่นาน แลสมบัติก็เป็นทายัตนสารแห่งพระราชสามีที่รักของอาตมา เมื่ออาตมายังดำรงชีวาอยู่ชนี้ ยักษ์ตกเป็นของผู้อื่นได้ และพระภัสดาก็มิได้ทรงพระอาลัยเพราะพิจารณาเห็นว่าอากูลไปด้วยโทษ มิได้มีประโยชน์เอื้อเฟื้อ ทรงเสียสละดุจก้อนเขละและยาพิษ ทรงคิดรังเกียจดังนั้นจึงเสด็จออกบรรพชาจะประโยชน์สิ่งใดแก่อาตมาอันอยู่ในคารวาส อันเป็นอทินนวชาติแห่งสังสารวัฏ ควรจะสละสมบัติออกบรรพชาโดยเสด็จพระภัสดาการบัดนี้ จึงเสด็จบทจรลีลาไปทูลลา พระยามหานามะ แล้วก็แวดล้อมด้วยนางสกยราชนารีทั้งหลาย250นาง กับทั้งอเนกสุราง นิกรปริจาริกา เป็นอันมาก สิริเป็น500นางด้วยกัน เป็นบริวารก็เสด็จคมนาการออกจากกรุงกบิลพัส ไปสู่เมืองสาวัตถี ซึ่งถวายอัญชลีพระผู้ทรงพระภาค จึงกราบทูลขอบรรพชา ก็ทรงพระกรุณาโปรดประทานภิกษุณีอุปสมบทกรรม ด้วยอัฏฐครุธรรม8ประการ ดุจกล่าวมาแล้วแต่หลัง กับทั้งคณาเนกนารี500ซึ่งเป็นบริวาร และพระนางเจ้าพิมพาภิกษุณีก็เรียนซึ่งพระกรรมฐานณสำนักพระศาสดา เจริญพระวิปัสสนาก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยพระจตุปฏิสัมภิทายาน Somdet พระพิชิตมารทรงประพฤติซึ่ง ยาตัถจริยาโปรดพระประยุรวงศา ให้สถิตอยู่ในสักคะโมคขมัคควิถี เสด็จสำราญพระอิริยาบถอินทรีย์อยู่ในพระเชตวนาวาส อันอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีบริจาคทรัพย์54โกฏ สร้างถวายใกล้กรุงสาวัตถีราชพารา กับด้วยพระภิกษุสงฆ์สาวกบรรษัท พุทธปิตุนิพพานปริวัค ปริเฉทที่21จบ